พบกับช่องทรัพย์สวยราคาดี NG Property อีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูที่ดินนะครับ อยู่ที่กำแพงแสนนะครับ นครปฐมนะครับ ห่างจากกทมนะครับ ไม่ถึง 1 ชั่วโมงนะครับ ก็จะเดินทางมาถึงที่นี่นะครับ จากถนนใหญ่นะครับ ถนน 321 นะครับ เข้ามาจากถนน 321 เนี่ยครับ เข้าดำรงพลมานะครับ ถนนดำรงพลเข้ามาเนี่ย แล้วก็จะตัดเข้าถึงตัวที่เราเนี่ยประมาณ 500 เมตรเท่านั้นนะครับ ซึ่งเส้นทางนี้นะครับ สามารถทะลุออกได้หลายทางมากครับ ถ้าตัดออกมาทางนี้นะครับ แยกออกไปนี่ครับ สามารถไปม.เกษตรกำแพงแสนได้นะครับ ส่วนวิ่งตรงเข้าไปก็สามารถเข้าค่ายลูกเสือได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ดินของเรานะครับ ที่ดินของเราเนี่ย 12 ไร่ 1 งานนะครับ ขายในราคาพิเศษนะครับ ติดถนนหลักที่จะเข้าไปจากตรงนี้เลยนะครับ สามารถวิ่งทะลุได้ 2 ด้านนะครับ ทั้งในหมู่บ้านแล้วก็ทั้งถนนหลักที่วิ่งเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับ
ที่ดินนะครับ พอแยกจากถนนดำรงพลมานะครับ ฝั่งนี้ก็สามารถเข้าตัวที่ดินได้นะครับ จะวิ่งผ่านไปทางหมู่บ้านนะครับ หรือว่าจะไปถนนหลักที่แยกเข้ามาก็ได้นะครับ
Deep within, here we go.
ประมาณ 500 เมตรนะครับถึง เลย
Somehow I'm caught in the middle.
แล้วก็วิ่งตรงไปก็สามารถออกทะลุ ออกกลับกรุงเทพได้ทะลุออกถนน 321 ได้ทะลุออกได้หลายทางนะครับ
Is this the end before we've even begun? Should I work against the flow? A drop in the ocean so endless.
จะวิ่ง ลงเส้นนี้ก็ได้นะครับ มีทางผ่านอยู่
Reaching for our moments miles above. I just need one.
นี่ครับตัว ที่ดินเราถึงแล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปลงไปดูกันด้านล่างอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าตัวที่ดินเราหน้ากว้างเท่าไหร่ หมดอยู่ประมาณตรงไหนบ้างนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวลงไปดูล่าง
ถึงแล้วนะครับ นี่ครับคือแปลงที่ดินที่เรานะครับ ขายอยู่นะครับ 12 ไร่ 1 งานนะครับ ด้านหน้าเนี่ยนะครับ ติดถนนกว้างอยู่ประมาณ 118 เมตรนะครับ แล้วก็ลึกเข้าไปนะครับ ประมาณ 200 เมตรนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับจะติดถนนอยู่ประมาณ 80 กว่าเมตรนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปแปลงที่ดินให้ประกอบ ไปด้วยนะครับ ระยะที่ดินนะครับ จะเริ่มประมาณจากเสาตรงนี้นะครับ ด้านหน้านี้นะครับ
Hold my breath, looking up.
เสาไฟตรงต้นมะพร้าวตายนั่นนะครับ
Catch a glimpse
แล้วก็ไปถึง เสาไฟตรงนี้นะครับ
again. Sinking in, back on the shore.
เสาไฟด้านนี้นะครับ
Foot in front of the other.
อันนี้เป็นค่ายลูกเสือกำแพงแสนนะครับ
And feel you hold my hand just like you used.
นี่นะครับ ทางวนรอบค่ายลูกเสือกำแพงแสนนะครับ
These hopes
ส่วนที่เรามองเห็นนู่นนะครับ ที่ถนนตัดก็ถนนดำรงพลที่เราเข้ามาเมื่อสักครู่นะครับ ด้านในเนี่ยเป็นชุมชนเป็นหมู่บ้านหมดแล้วนะครับ แปลงที่ดินก็มีไฟฟ้าเดินผ่านหมดแล้วนะครับ จริงๆแล้ว
All this endless space.
ตอนนี้ทำการเพาะปลูกอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเดินลงไปดูแปลงที่ดินกันบ้างครับ ตอนนี้มีการเพาะปลูกพืชหมุนเวียนนะครับ หลายอย่าง
Swimming in this deep, deep blue.
นี่นะครับ ด้านหน้าที่ติดถนนเนี่ย จะกว้างกว่าด้านหลัง นู่นนะครับ ด้านหลังที่รถจอดนะครับ อยู่ติดถนนหมู่บ้านเลยนะครับ
But soon comes morning.
น้ำไฟพร้อมครับเข้าถึงนะครับ ทางนู้นก็เป็นชุมชนเป็นหมู่บ้านหมดนะครับ แถบทางนู้นที่เห็นบ้านนะครับ มีโครงการจัดสรรขึ้นบางส่วนนะครับ เป็นบ้านจัดสรรนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ที่บอกว่าติดถนนหมู่บ้านนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็วิ่งออกไปถนนใหญ่ได้นะครับ แล้วก็วิ่งกลับมาเป็นแปลงที่ดินเรานะครับ เมื่อกี้เป็นทางคันทางที่เราเดินมาจากถนนใหญ่นะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นแปลงที่ของเรานะครับ เริ่มจากขอบ นี้ถึงขอบนี้นะครับ ถนนนี้วิ่งเข้าหมู่บ้านเหมือนเดิมครับ แล้วก็มีทางออกหลายช่องทางครับ สำหรับออกจากทางหมู่บ้านนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อหาเราได้เลยนะครับ เราจะทิ้งที่อยู่การติดต่อไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ ขอบคุณครับ